Meeting Grand Filano Bangkok นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ภูธรบาร์นะครับผมวันนี้ก็ PIRANHA นะครับมาออกงานนะครับกับนี่ครับ Grand Filano Hybrid นะครับผมเป็นตกแต่งโดย PIRANHA ปาซิ่งเป็นคนจัดการนะครับ ตอนนี้เราก็ออกของแต่งมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาทักทายกับชาวเต่านะครับผมชาว Grand Filano Bangkok นะครับเราก็บอกเลยว่าวันนี้มากันค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าของแต่งเนี่ยเขาแต่งกันยังไง รู้สึกว่าแกเนี่ยหาของแต่งยากไหม
ยากอยู่เหมือนกันแล้วจะทำให้ก็
ยากอยู่เหมือนกัน
จะทำให้ดูแรงๆหน่อยก็ยาก แต่ตอนนี้ก็เยอะแล้วแหละค่ะของแต่งเยอะแล้ว
อ๋อ
สวยค่ะตั้งสูง
ขาตั้งเป็น billet ขาตั้งสูง
อย่างพวกอู่กระจกเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีใช่
อืม
มือเบรกเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ยิ่งขาตั้งก็ไม่ค่อยมีใช่
ขาตั้งก็ไม่ค่อยมี
ใช่อะไรแต่งมันหายาก
เนี่ยมือเบร กเป็นไงแบบว่า
สวยพี่
สวย
ดูแข็งแรง
แข็งแรง3 ทุ่มนะยังมากันไม่หยุดเลยนะท่านผู้ชมตั้งแต่นู่นหัวนู่น นะ ไล่มาจากตรงนี้นะครับไหลมาครับไหลมา ไหลจนมาถึงตรงนี้ แล้วก็สองฝั่งนะผู้ชม ไหลไปสุดทาง แม่งโคตรเยอะของแต่ง Grand Filano บอกเลยว่าชุดใหญ่แน่นอน